<laughs> มีความไวเป็นอาวุธ
มือนั่นบัดเริ่ม
เฮ้ยเข้าใจเลยบอล กระเพียนใหญ่ไซโน ตักเร็วเร็ว ตัวนี้ เร็วเร็วเดี๋ยวหลุด เพียนใหญ่ ปลาปีเนาะ ยกไปโชว์เลยเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว วางไว้วางไว้วางเบ็ดอ่ะเออ ยกไปเอาปลาไปอย่างเดียว
แต้มพ่อเขา
เห็นมาดูเหยื่อบ้านนอกผมสิ
ข้างกระป๋องวิมู
ดูว่าแต่ปลานิ่นเนาะ
<laughs> ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหมครับ
แสดงว่าลุงลอยมาพี่เอ้ยมันจะได้เอาปลาตะเพียนไง เฮ้ยหัวดีแต่ว่า
ผมบอกแล้วอย่าให้ผมมีกล้องติดคอ เทียน
ลอยเขามาเก็บปลา
<laughs>
เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน ไม่ได้เลยเนี่ย
ยายบาเนี่ย